MFF มีวิชาเปียโน เด็กเล็กตั้งแต่อายุ 2 ขวบขึ้นไป ฝึกประสาทสัมผัสทางด้านการฟัง เสียง และจังหวะ สุนทรียศาสตร์ของดนตรี ฝึกสมาธิและพัฒนาการด้านอารมณ์ ฝึกพัฒนาการด้านกายภาพกล้ามเนื้อนิ้วมือ ฝึกความกล้าแสดงออก ส่งเสริมให้เด็กๆเกิดความมั่นใจในตัวเอง
เร เก่งมากมี
Two 1 2 1 2 3 4.
มี มี ฟา เร เร มี
ที โด อีกรอบนึงลา ทีค่ะ โด อีกรอบนึงลา อันนี้ลา double ที ที